แต่บางยอดก็ยังไม่ออกนะ
หลวงตาสิทธิ์
มันเสมอไป
สวนผักสาบตอนนี้ไม่มีผักสาบออกนะเพราะว่าหน้าแล้ง
มันไม่เสมอไป นี่มันออกมาดูสิ
มีป่ะโอ้โหนี่
โอ้นี่ไงมันกำลัง
เออ
อ๋อ
ต้นยังใหญ่
นี่ออกอันนี้ยังไม่ออกลูกมาได้ยัง เริ่มยัง
โอ้
อย่างนี้เริ่มแล้วตรงนี้นี่เริ่มแล้วนี่
มันร่วงหมดแล้ว
เออ
อืมร่วง
นี่เริ่ม
มีแต่เครือ
มันออกอย่างนี้อะไรก็ไม่ไม่ออก
แดงมาใส่
เออ
นั่นเด็
นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
มดแดง เอามาไว้ที่ต้นผักสาบ
โอ
นี่ว่าจะครอบไอ้ฟาง
้
ตัวนี้ยังไม่ออกนะ
ฟางเยอะ ดูดูดู
โอ้ยดูต้น
นี่นะ
อันนี้มีเทคนิคนี่วัวกัดแล้วมีลูกเลยเนี่ย
นี่ ดู นี่
เมื่อวัวกินออกลูกเลย
ลูกยอดใหม่มันก็ตาย
นะ
คราวนี้มันออกยอด
นี่ มันค้าง ผักสาบ อีกสักพักนี่ก็เต็มไปหมดนี่เลยเนี่ย นี่มาดูพันธุ์ใหม่ครับผักสาบลูกเท่าแขนดูนะหลวงตาบอกงี้นะ มีสวนหลวงตานะ
พอนี้ดูแล้ว
มีต้นกล้วยทุเรียน
ดูแล้วมันออกเยอะเหมือนกันเดี๋ยวจะได้ดูแล้ว
มีเกษตรอินทรีย์
มันออกเร็วเหมือนกัน
นี่หลวงตาก็ทำค้างเพิ่มอีกโอ้เยอะเลยนี่นี่ฝั่งนี้
นี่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 ไอ้ไอ้ต้นเดียวเลยสองต้น
นี่ครับใช้ลวดน้ำขึง
อ๋อ
นี่นี่นี่เริ่มเลย อันนี้ต้นพันธุ์ของลุงตา
นี่สองสายพันธุ์
อืม
เดี๋ยวดูกัน
อันนี้พันธุ์ของไอ้สวนสำราญ
อืมเอามาเอามาทาบกิ่ง
นี่นี่ไอ้สวนสำราญเออ
เอามาติดตา
ติดตา ได้สองสองสายพันธุ์
นี่ อืมของสายพันธุ์
อืมใช้ได้เลยหลวงตานี่ เกษตรอินทรีย์ ทาบกิ่ง
มันต้องไปแหละนี่
นี่ นี่ครับ
ไปแล้ว
นี่ก็เริ่มปลูกอีก ต้นหนึ่ง อู้งามเลยหลวงตานี่ต้นนี้เขียวดีเลย
งามเนี่ย นี่ของสายพันธุ์เหมือนกันนี่ขึ้นไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะทำไมของเองคือบ่งามของหลวงตาวะ
อืม
นี่อันนี้ของสวนสำราญอันนั้นของหลวงตา
อืมอันนี้ของหลวงตาเอามาเสียบ
เสียบไว้ก็ไปเหมือนกัน
ยาเป็นไรนี่ได้ก็ออกดอกเออ
ยอด สำราญ หลวงตามาเป็นดอกแล้วนะแต่ยังมองไม่ออก
อีเวนฮะ
<laughs> ต้องเจอพันธุ์นี่แล้วนี่
นี่
<coughs> หลวงตาอย่าลืมชำไว้นะ
นี่ นี่ลูกแค่นี้
อู้ลูกเท่าแขนโอ้เอาแล้วได้ได้เรื่องแล้วทีนี้
นี่มันออกแล้วดูสิ ปองมันที
ป้องทีใบใหญ่
เออ
ใบมันใหญ่เนาะ
โอ้โห
เออใบมันใหญ่นี่
ใบใหญ่โคตรๆเลยนี่
มันออกแล้วนี่
เท่ากับใบตองกรุง <laughs> อันนี้พันธุ์ใหญ่ลูกใหญ่
เออ นี่ นี่มีต้นเดียวได้ได้ต้นเดียวนะนี่ลุงตาไปเอาแล้วฉับกำลังเพาะชำแล้ว
อืม อืม นี่วะ นี่พันธุ์ใหญ่
สังเกตดูนี่
หลวงตาต้องได้กับหลวงตาเลยสักต้นสองต้น
ปองมันที พอนี้ลุงตาจะบอก
โอ้โห
มันก็ออกตามนี้แหละ
อ๋อ
ตามนี้แหละมันทีทุกทุกยอด
ข้อถี่ตาใหญ่ใบใหญ่ลูกใหญ่โอ้โห
นี่
โอ้โหหลวงตาทำไมใบมันใหญ่อย่างนี้นะ
มันงามอ่ะ
มันงามเลยนะ
เออไอ้นี่ไอ้นี่แหละไอ้นี่ไอ้ไอ้ต้นเดียวไอ้สองอย่างนี่
อืม นี่เงาเดียวได้สองอย่าง
นี่
ชำเอา
นี่ นี่
โอ้อันนี้
อืม
นี่นี่นี่
สาย
งามงามงามตัวนี้งาม
สายพันธุ์ป่าเนาะของหลวงตาด้วย
เอาแล้วเลยนี่นี่มือดูดู
ออกดอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอชมดอกตัวนี้นะลูกใหญ่
ทำไมมันออกดอก
มันอุดมสมบูรณ์นะมีสาร
ต้น
โอ้นี่ไงขึ้นใหม่นี่ของหลวงตา
อาหารดี นี่โครงการนะ
ดอกเจียว
อ๋อ
นี่ดอกเจียวเต็มนะนี่
ข้างล่างปลูกกดดอกกระเจียว
เออ
อ๋อที่ที่หลวงตาโชว์ดอกเจียวนั่น
โอ้ นี่หลวงตามาปลูก ดอกก
ออกแล้วออก
มีสระหลวงตาปลามีตัวใหญ่
ปีที่แล้วออกแล้ว
นี่นะ โอ้
นี่จะปลูกให้เต็มนี่เลย
นี่แค่สวนกระเกียว มีวางระบบน้ำ
อย่าให้ดินมันว่างเปล่าดูสิ
นี่เป็นแนวทางได้นะเนี่ย
นี่
สบายสบายเลย
นี่
มันตายไปหลวงตาแล้วมันก็เกิดใช่ไหม
ไม่เคยตาย
มันเป็นหัวเนาะ
นะเป็นหัวมันไม่เคยตาย
อืม
ฝนมาแล้วมันก็เกิดบ่
นี่ในต้นมัน
อ่าเดี๋ยวก็เอาอันนี้ออก
ผลมาก็เกิดเลยทีนี้
ผลว่ามันฤดูมันมันก็ออกดอกก่อน
อืม
จึงจะออก
ของหลวงพ่อไม่ออกไปจังหวัดบ่
<laughs> ดินดินไปเลยดินนี่โครงสร้างอ่า โครงสร้างผักสาบนะครับสุดยอดเลย
นี่ฟ้ามันเย็น นี่จะเริ่มออกแล้วยอดใหม่
นี่อันนี้ก็จะออกอีกแล้วโอ้โห
เออ
ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยจะติดลูกแล้ว
เออ นี่นี่เริ่มเริ่มออกแล้วนะ
นี่เพิ่งได้สายเดียวเองนะเนี่ย
ในยอดใหม่
เออ
อืม
มันเย็นมันมัน ไม่ไม่สู้ร้อนไม่สู้หนาว
นี่ครับ อืม
อ่าชอบช้างแอดเหมือนกันแหละ
ทางแอดก็เป็นแบบนี้หลนๆ
ลูกที่เขาว่าจะส่งอ่ะ
เออ
แค่กรันอยู่นั่นแหละโยมที่มาเอาไอ้น้ำหมักอ่ะ
อืม นะ
นี่
อ๋อมันความเราอย่างนี้
เออมันเย็นเกิน
อากาศมันเย็นอ๋อมีผลเนาะ
มีผล
อากาศเย็น นี่ต้นเล็กนิดเดียวเองแต่ว่าออกจะออกลูกแล้ว
เดี๋ยวจะ
นี่ครับ
หมดแล้วอนุมา
ทำเป็นซุ้มนะเหมือนเหมือน
นี่มันกำลังโผล่มาแล้วนี่
ตีตะปูตีตะปูห้าแล้วก็ต่อเสา
นี่
โอ้
นี่นี่ของสวนสำราญเด้อ
มาตรฐาน นี่นี่ครับ
แน่ ดูที่มันออกแล้วนะ
งานนี้เนาะ
โอ้พันพันเนี่ยมาจากสวนบ้าน
นี่ เออเออนี่นี่ออกแล้ว
ของสำราญ
ดูในฟองวันที
อ๋อ ปองทีมัน
ฟองวันที
มันก็ออกเยอะ
เออนี่นี่ของสวนสำราญเด้อ
โอ้นั่นนี่ออกดอกเลย
นี่ นี่
นี่นะเริ่มออกดอก
ออก วิยื้อ
กระจกกระจิกกระจกกระจิก
ยื้อลังนี่ออกแล้วนี่นี่ของสวนสำราญ นี่ต้น
อืม
นี่มี
มันยี่ชงมามันแก่แล้วแก่หมดแล้วตา
มีลูก เออนี่แหละที่
เขามาขายแบบนี้
เออ
เออหน่วยน้อยทำนี่แหละ
ผม
แก่
อ๋อ
กัดดังกรุบกรุบ
แล้ว นี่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 ของทางีแอดเนี่ยเริ่มแล้วนะ
ม ต้นหนึ่งครับ ฮะ
นี่
แล้วอันนี้อันนี้พันธุ์อะไรต่าง
อันนี้ของต้นของช่างแอดพิชาสวนสำราญ
ออกดอกอ่ะ อืมจะเริ่มออกดอกครับ
อันนี้ก็ของลูกตาลูกตามีพันเดียว
ครับ
นี่ ลูก
นี่อันนี้ออกลูกแล้วนะ
แกอยู่เรื่อยๆอันนี้
โอ้ยมีงาม
อันนี้แรกต้นใหม่
ทำไมมันถึงงาม
นี่กินอันนี้ดูสิ
นี่หลวงพ่อ เอาเอาฟางออกจากโคนนะ
นี่เลยกำลังออก
ก็มี ขี้ควาย
นี่ของ
อะไร
เฮ้ยมันเริ่มแก่แล้วนะนี่
หินหินด้วย
ความเย็น
มันแพ้ความเย็นครับมันไม่อร่อย
เย็นมันเย็น
อืม ลูกมัน
มันเย็นจน
อืม
ใส่น้ำ วันนั้นหลวงตาใส่
นี่ลูกมัน
ต้องเปลี่ยนแปลง
นี่ต้องมีฟางคุมข้างๆ แล้วก็เปิดเปิดเปิดเลาะโคนออก
นะ แล้ว หลวงตาเก็บเอาไว้
เปิดเปิดเลาะโค้งออก
เดี๋ยวจะให้
นี่ครับ
กิน
โอ้โหขอบคุณตาเลยนะ
นี่ครับผม นี่น้องตาเก็บ ผักสาบนะ
นี่มัน
มันลูกไม่ค่อยใหญ่นะ
แต่ที่นี่มันมันเริ่มนะ
ลูก
เออใบเขียวปึ๊ด
ใบเขียวแต่ก่อนเย็นเนี่ย ไอ้ตรงตรงนี้มันก็คล้ายๆจะ
อ๋อ
มัน ไม่สดชื่น
ครับ
อืม นี่คือสวนหลวงตานะนี่มีโซลาร์เซลล์
อันนี้นานเกินตายหมด
มีอันนี้ปั๊ม
อ๋อ โอ้นี่
นี่เป็นปั๊มห้อยโค้ง ดูดขึ้นถัง
นี่เริ่มตาย
โซลาร์เซลล์นะ
แล้วแบบนี้มันจะขึ้นยังไง
น้ำต้องเต็มตลอด ดูดออกจากสระประมาณ
ถ้าใบ
หกเมตรเจ็ดเมตร
ต้นมันสวยใบยังยังอยู่อะไรอย่างนี้ก็รอด เราไปปลูกมันออกจาก มันอาทิตย์หนึ่งนี่รากมันนะ
อืม
เข้าใจนะ
อันนี้มันเหลืองอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็ออกยอดเลย
อืม
นี่มันอยู่อย่างนี้มันไม่มีอะไรน่ะมันนานน่ะ
อืม โอ้มันนาน
มันนานเกินน่ะ
มันนานเกินครับ
แล้วก็นี่นี่ดินมันก็แข็ง
เหลืองหมดเลย